องอุ้ยคนน้อง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินให้มันครบครับ น่ะ
นี่บนหมดหรอ เว้ยง่อมดิ อ่ะดีใจเอาอ่ะดีใจหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยโกรธด้วยเอ้า
โอ้โห
เฮ้ย โกรธไปหลงแม่
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ลงนี่ลง
ร่มก็มีนะครับแต่ผมไม่ชอบร่มครับผมชอบตรงแดด ผมจะได้อาบผิวผมจะได้ดำครับ
เอาดีดีอ่ะดีใจจะได้ฝึกฝนไปในตัวด้วยลูกดีใจหนึ่งสองเฮ้ย โกรธด้วย อ่า
อาโย สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องช้างพายดาวมงคลและดาวเชียงเดือนแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีครับมาพบกับเราช่องช้างพาดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับวันนี้ครับมีโปรแกรม คือ จะพาหนูดาวไปบ้านเสียมิ่งครับ คือเห็นทุกครั้งผมปล่อยหนูดาวนะครับ ปล่อยหนูดาววิ่งทำไมถึงอยากไปเล่นแต่บ้านหนูมิ่งวันนี้ก็ ผมพาดาวก็จะจัดให้ลูกชาย ให้ไปเต็มที่เลยวันนี้ไม่รู้ว่าก็จะเหตุเจอเหตุการณ์แบบไหนบ้างเราไปติดตามกันนะครับมาตอนนี้คือป้าดาวก็จะเอาสับปะรดมาให้แม่แป้งก่อนมาตามมาเลยครับ เอ้ย
เราต้องโยนหญ้าให้แม่แป้งกับพี่เดือนก่อนนะคะก่อนที่จะพาหมูดาวไปไหนมาไหนนะคะ ไม่งั้นก็แม่แป้งก็จะร้องหาลูกชายนะคะ
นี่คือสับปะรดคือรายได้พิเศษคือการที่ ผมไปขายของขายของนะครับขายผลิตภัณฑ์ของครอบครัวหมูดาวนะครับก็มีรายได้พิเศษนะครับ เราก็จะได้มาซื้อสับปะรดมาไว้ให้ลูกลูกช้างเรานะครับ
ซื้อสับปะรดบ้างซื้อกล้วยบ้างซื้ออ้อยบ้างนะคะ สับเปลี่ยนอาหารหมุนเวียนกันไปนะคะ
เดี๋ยวนะ
เขาจะได้สารอาหารครบห้าหมู่เขาก็จะได้มีภูมิต้านทานแข็งแรงนะคะ โรคภัยก็ไม่ได้มาเบียดเบียนนะคะเราก็เปลี่ยนอาหารกัน สับเปลี่ยนอาหารกันเรื่อยนะคะมีหญ้ามีอ้อยแล้วก็ดูค่ะเก็บทั้งวันนะคะดูมูลช้างของเขา
ก็ ขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ผมต้องถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ครับเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังนะครับต้องขอโทษด้วยที่เห็นแบบขยะที่มองเห็นนะครับ ไปเราไปติดตามกันมา อ่า นี่ครับมา เราเตรียมความพร้อมแบบไหนบ้างครับเรามาดูกันนะครับว่าเราเตรียมพร้อม ที่จะให้ลูกชายเราไปที่บ้านหนูมิ่งนะครับเราเตรียมพร้อมอะไรกันบ้าง
สงสัยจะเป็นเสบียงค่ะ
นี่ครับคือตัวนี้คือเสบียงลูกชายนะครับ ถามว่า
กล้วยนะคะ
แม่แป้งกับพี่เดือนได้กินไหมผมก็แบ่งให้นะครับ แบ่งให้เหมือนกัน
อาจจะให้หมูดาวเยอะหน่อยใช่ไหมเพราะว่าหมูดาวเขายังเล็กค่ะ
ครับ นี่คือยานะครับให้กินกี่เม็ดแม่
สี่เม็ดค่ะ คุณหมอบอกหมูดาวอ้วนมากเพิ่มอีกหนึ่งเม็ด
นี่คือขาดไม่ได้นะครับเป็นยาวิตามิน ครับยายี่ห้ออะไรนี่
พ่อ
นีโอ
พ่อเอาไปเก็บที่เดิมด้วย
นีโอก้าซี เราอ่านว่ายังไงแม่
โอ้ย คุณเอ๋ยวิตามินไหน
นี่โอ
นีโอกาซีหนึ่งพันกรัม
โอ โอ้ครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับนี่นะครับเป็นประมาณนี้ครับ
โอ้ เอาไปเข้าร่มด้วยค่ะ
อาจทุกคนจะไม่เคยเห็นนะครับนี่แหละครับคือยา
ไหนไหนดูสภาพเม็ดยาค่ะว่าใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนนี่นะคะ
วิตามิน
เป็นยาที่น้องดาวกินนะคะ ต้องเอาเข้าร่มด้วยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันแดดนะคะ เดี๋ยวยาจะเสื่อมคุณภาพ โอเค
นะ นี่วิธีการ
เดี๋ยวลองลองไม่ต้องไม่ต้องยัดพ่อลองให้หมูดาวกินแบบที่ไม่ต้องมีกล้วย
โอ้ อ๋อ
เผื่อวันไหนฉุกเฉินกล้วยไม่มี หาซื้อไม่ได้ เขาจะกินได้ไหมเราไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวติดเก็บตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยว
ไหนเอาไปเลย
อาบน้ำมา เดี๋ยวอาบน้ำให้หมูดาวด้วย
จะไปไหนมาไหนเราต้องทำความสะอาดลูกช้างเราก่อนนะคะ
เพราะว่าทุกวันนี้ครับเป็นช่วงฤดูหน้าฝนนะครับ
โรคภัยมันเยอะมันมากับฝนบ้างมากับน้ำมากับพื้นดินบ้างนะคะ เราต้องคอยระวังนะคะ
บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าทำไม เอาลูกช้างไปเดินออก ขนาดฤดูฝนทำไมไม่กลัวติดโรคหรือคือช้างต้องเดินออกกำลังกายนะครับ นะสวัสดีครับอืมทักทาย เอฟ ซี ลูกสวัสดีครับดูครับยอดสวยไหมครับ เอาไม่ไม่ไม่สวยไม่สวยแม่จับกล้องดีลูกเอาสวยแม่
เพื่อของกินครับ
สวยก่อนลูกสวย เออ
ไหนไหนให้กินยาก่อนพ่อ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเห็นคงกินไม่ได้นะนี่
พี่หลงพี่หลงกินไม่ได้ไหนดูดูเราจะดูวิธีการที่หมูดาวกินยาแบบไม่มีกล้วย
ลงนี่
ตอนนี้คุณพ่อยัดเข้าไปหรือยังคะ
ยัดแล้ว
ยัดเข้าปากแล้วนะคะสองเม็ดใช่ไหม
เอา เอาบน นี่บนนี่
อ่า
เออเดี๋ยวไป เอาอืมหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
นี่ยัดยาเข้าไปแล้วนะคะ สี่เม็ดเรียบร้อยค่ะ
อ่ะลงลง อ่ะอ่ะให้พ่อยัดให้
อ้าวอะไรร่วงพ่อ
นี่
นี่ในเท้าคุณร่วงมาแล้วหนึ่งเม็ดเอาใส่คืนเลยนี่
ไหน ลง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 อุ้ยคนน้อง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินให้มันครบครับ น่ะ
นี่บนหมดหรอก กล้วยง่อมดิ อ่ะดีใจเอาอ่ะดีใจหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยโกรธด้วย เอ้า
โอ้โห
เฮ้ย โกรธพี่หลงแม่
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ลงนี่ครับลง
ร่มก็มีนะครับแต่ผมไม่ชอบร่มครับผมชอบตรงแดด ผมจะได้อาบผิวผมจะได้ดำครับ
เอาดีดีอ่ะดีใจจะได้ฝึกฝนไปในตัวด้วยลูกดีใจหนึ่งสองเฮ้ย โกรธด้วย อ่าเดี๋ยวกลัวพ่อพ่อแม่แม่
อโย
เอฟ ซี ไม่เห็นครับสวัสดีครับ ขับดีๆลูก
ตอนนี้คุณพ่อก็จะเอาหมูดาวไปทำความสะอาดก่อนนะคะก่อนที่จะไปบ้านน้องมิ่งนะคะ
เอา
ไปก็อาบมาก็อาบนะคะนี่คือ วิถีชีวิตของหมูดาวนะคะ ไปไหนมาไหนต้องอาบน้ำก่อนกลับมาก็ต้องอาบ ก่อนจะเข้าบริเวณคอกช้างบนโรงช้างนะคะ ต้องอาบน้ำกันก่อนนะคะ แม้กล้วยคือเครือหนึ่งเผลอแป๊บเดียว เกลี้ยงแล้ว
ถอยถอยถอย
กินเก่งมากเลยค่ะ
ไปไหมมา
คุณพ่ออยากลองใจลูกชายนะคะว่าทุกทีที่เราปล่อยหมูดาวปุ๊บ
ถอยมามา
หมูดาวก็จะชอบหลอกไปกินกล้วยใต้ถุนบ้านนะคะแล้วก็วิ่งไปหาน้องมิ่ง
อี ลุกมานี่
แล้ววันนี้คุณพ่อจะลองปล่อยหมูดาวไปบ้านน้องมิ่ง
ดาวดาว
น้องหนูดาวจะไปไหมเราก็ มาดูกันเลยนะคะว่าหมูดาวจะไปบ้านน้องมิ่งหรือจะไปหาแม่แป้งหรือว่าจะไปหาพี่เดือน
เอา ถอยถอย
วันนี้เรามาวัดใจกันค่ะ โดยมีกำลังใจสองหนุ่มนะคะ
มามา
พี่หลงแอนพี่ขาวนะคะ
มาเนี่ย
โน่นพี่ขาวของเรา เดี๋ยวตอนเย็นแม่แป้งกับพี่เดือนก็มาเข้าบริเวณโรงช้างนะคะ ที่เราทำความสะอาดไว้นะคะส่วนหมูดาวมาผูกตรงที่พี่เดือน เพราะว่า เราให้บริเวณโรงช้างตรงคอกที่หมูดาวอยู่ ให้แห้งเพื่อให้แดดฆ่าเชื้อนะคะ ทำไมเราถึงไม่เอาไปผูกตรงที่แม่แป้ง เพราะว่าหมูดาวไปเยี่ยวไป ขับถ่ายใส่ตรงที่แม่แป้งผูกเวลาแม่แป้งมาผูกเขาจะ
ถอยถอยถอย มา
ถูกกินลูกชายแล้วเขาจะร้องทั้งคืนนะคะเราก็เลยต้องมาผูกตรงที่พี่เดือนนะคะ
โอ้ย ถอยอ่ะอ่ะ
อ้าวจะรีบไปไหนลูกให้พ่อถอดโซ่ให้หนูก่อนถอดโซ่ยังไม่ได้เลยครับ
ถอย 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 ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมกำลังเพิ่งติดตามใหม่หรือ หรือกำลังติดตามในตัวนี้นะครับกำลังชมในตัวนี้ บางคน บางคนบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องผูกยาวโอ้ผูกสั้นๆต้องเห็นหลายๆคลิปที่เป็นผ่านมานะครับหมูดาวช้างผม เล่นสู้
ยกยกยกโซ่ขึ้นพ่อยก
ชอบ ชอบชอบเล่นสู้มากนะครับ นะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ มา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 ซบที่ตรงนั้นนะ เอา เอา ถอย
เอาโซ่ไปเผื่อก็ได้พ่อเผื่อได้ฝากคุณตาพริกเรากลับมาทำความสะอาด
เอาถอย เดี๋ยวมาที่ดีกว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาทำงานด้วยเอา เอา สงสัยถึงเวลาแล้วครับอยากเดิน เที่ยวแล้ว อยากเดินเลาะแล้วถึงเวลา มา มา เอาเอาเอา เอา เอา
อ้าวดูนะคะสับปะรดแป๊บเดียวค่ะแม่แป้งกับพี่เดือน หมดแล้วค่ะตอนนี้ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เอาเอาให้กินก่อนพ่อให้กินก่อน สงสัยอยากล้างปากมั้งกินกล้วยไปเมื่อกี้ไม่เอาใส่ยางให้กินเลยเออ ฉีดล้างก่อน
เอา
ทำความสะอาดก่อนนะคะตอนนี้ ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านอาจเห็นที่ลูกช้างป่วยแล้วมีอาการนะคะอยากให้หมูดาวเจาะเลือดเราจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าหมูดาวเขาเคยมีเชื้อตั้งแต่ตอนแม่แป้งท้องเสียนะคะ
เอา โอ้ย
คุณหมอบอกว่าเจาะยังไงเขาก็ยังจะมีเชื้อของเขาอยู่ ยกเว้นแต่ว่าเขาเชื้อตัวนั้นจะแสดงอาการไหม ถ้าเราไม่ให้เขาเครียด เขาก็ไม่แสดงอาการค่ะเขาก็ร่าเริงสดใสแข็งแรงของเขาดีนะคะแล้วเรา วิธีแก้ก็คืออย่าให้ช้างเครียดแล้วก็ให้กินยาวิตามินซีทุกวันตามที่คุณหมอสั่งนะคะ
เอา
ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รักและเป็นห่วง
เอา
โอ้ <laughs> คุณพ่อจับทีไรหนูก็ต้องส่งเสียงทุกที
ถอยถอยดาวถอย
หนูกลัวหรือว่าหนูร้องขู่คุณพ่อครับ
ถอย
หืม
ถอยมาถอยมาเลยมาคุย
เฮ้ยจะไหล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 ไปหาแม่ไหลไหลไปหาแม่
เออ
ไปไหลไหลไหล อีไหลอีไหล
เออ เอา
มีอีไหลอีไหลพร้อมเด้นี่
ช้างทุกตัวครับ มีเชื้อไวรัสทุกตัวคุณหมอเขาพูดว่าอย่างนั้นนะครับมีทุกตัว แต่ว่าจะมีมากหรือมีน้อยเท่านั้นเลยครับ
มันมีหนึ่งสองสามสี่ระยะของการฟักตัวของเชื้อตัวนี้นะคะ
อยากให้
แต่หมูดาวนี่อยู่ในขั้นลำดับสองกับสี่นะคะ เอาขี้แตกโชว์ เอฟ ซี อีกแล้วไอ้อ้วน คลิปไหนคลิปนั้นเลย
เอา เอา
ถ้า เอฟ ซี คนไหนรับประทานอาหารอยู่ทางเราต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลูกชาย เอฟ ซี ขี้แตกขี้แตน
โอ้ย
<laughs> โชว์ เอฟ ซี อีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ